สวัสดีครับ วันนี้ครับ PrePlay จะมารีวิวการเปรียบเทียบการเล่นเกมนะครับของเจ้าตัว Infinix Note 30 5G และ Infinix Note 30 นะครับตัว 4G นะ ตัวนี้ CPU ผม Dimensity 6080 ตัวนี้ Helio G99 นะครับมาดูว่าในการเข้าเกมเป็นไงบ้างครับ อย่างแรกผมจะเข้าเกมตัวเกม ROV ก่อน ซึ่งเป็นการ collab กับตัว Infinix Note 30 ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เข้าเกมเลยนะครับ นี่ปึ๊บ บอกเลยว่า CPU ทั้ง 2 ตัวนี้การเล่น ROV แทบจะไม่ได้ต่างกันครับ frame rate คือนิ่งเหมือนกันเลยบอกเลยว่าในการเล่นเกมที่พี่ประสบการณ์เล่นมา บอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้คือเล่นเกมคือแบบมันโอเคมากครับ ในการปรับนะไม่รู้ว่าในการปรับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเอาแสงหน้าจอลงก่อนนิดนึง นี่ครับบอกเลยว่าทั้งคู่ครับหน้าจอสู้แสงดีมากเลย นี่ครับ เห็นไหมว่าในการเข้าเกมก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ถือว่าในการ touch ในการกดก็ touch ดีทั้งคู่ครับ นี่ครับ อันนี้พีก็ทำการผมดาวน์โหลด patch มาแล้ว มาดูว่าเป็นไงบ้างในการปรับนะครับ ให้ดูเลย นี่ครับ ในการปรับนะครับผมตัวเกมทั้ง 2 เกม ทั้ง 2 เครื่องนี้ครับผมก็สามารถปรับได้ภาพ HD ปรับเป็นสูงมาก การแสดงผลไม่สามารถปรับเป็นสูงมากได้นะครับผม ปรับเป็นแค่คำว่าสูงนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับ นี่ครับ particle พีก็ปรับเป็นสูง ทุกอย่างครับผมสามารถปรับเป็นสูงได้ แสงก็ปรับเป็นเท่ากันนะครับ มาดูเรื่อง frame rate นะครับ frame rate ก็สามารถปรับได้เป็นสูงสุดเหมือนกัน 60 เฟรมนะครับ แล้วก็เค้าโครงทุกอย่างเหมือนกัน ปรับได้เหมือนกัน พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 ผมในการเล่นทั้ง 2 ตัวนี้ แทบจะไม่ได้ต่างกันครับ ความเร็วในการกดในการ touch ในการกด skill ในการตีบวกกับเพื่อนๆหลายคนครับ รู้สึกว่า frame rate ทั้งคู่มันแทบจะไม่ได้ต่างกัน มันนิ่งเหมือนกันเลยในการใช้งาน บอกเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ในการเล่นเกมของทั้งคู่นี้นะ บอกเลยว่ามันคือตัวเล่นเกมที่ ROV คือสุดจริงของทั้งสองนี้ สเปคตัวนี้แทบไม่แตกต่างครับ แตกต่างก็คือแค่ 5G กับตัว Dimensity 6080 กับตัว Helio G9 ครับผมกับ CPU แค่นั้นครับ ทุกอย่างครับในการปรับพี่ว่าส่วนต่างคือน้อยมากครับ แต่เรื่องระบายความร้อนพี่มอบให้ตัว Dimensity 6080 ครับระบายความร้อนดีกว่านิดหน่อยครับ แล้วก็เล่นเกมก็อาจจะดีกว่าแบบมันนิดหน่อยครับ มันไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรเลยครับ ในการใช้งานทุกอย่างครับปรับได้เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะขอไปดูเกม ตัว PUBG Mobile ก่อน PUBG Mobile ผมสามารถปรับได้เป็น HD นะครับผมเหมือนกันเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างผมในการปรับนะ บางทีก็เป็น ID เดียวกันอาจจะเข้าได้ไม่พร้อมกันนะครับ แต่การปรับพี่ทดสอบมาแล้วปรับได้เหมือนกันทุกประการนะครับผมในการเข้าเกมในการแบบรอเกมก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมกับเกมตัวนี้บอกเลยว่าในการกดในการ gyroscope ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับในการเล่นเกม ซึ่ง 2 ตัวนี้ครับผมตัว 5G กับตัว 4G เรียกง่ายๆมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับในการเล่นเกมนี่ เห็นไหมว่าในการเข้าเกมในการโหลดเกมครับบอกเลยว่าคุณภาพในการทำงานมันส่วนต่างคือมันน้อยมากในการทำงานครับ นี่ ระบบเสียงมันเหมือนกันนะครับนี่ครับในการปรับนะครับเดี๋ยวพี่ขอปรับตัวนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้างครับผมในการปรับนะครับ นี่อันนี้ตัว 5G นะครับให้ดูเลยว่าในการปรับมันเป็นไงครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับปรับให้ดูเลย นี่ครับกราฟิกปรับเป็น HD ได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นว่าในการปรับเป็นเหมือนกันทุกประการนะครับผมก็คือนี่ครับกราฟิกและเสียงนะครับผมก็คือกราฟิกปรับเป็นคำว่า HD นะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับปรับเป็น HD นะครับ frame rate ปรับเป็นสูง frame rate ปรับเป็นสูงเหมือนกันทุกอย่างครับผมในการลื่นไหลในการกด gyroscope แทบไม่ได้ต่างกันนะครับผมในการทำงานถือว่าทำงานดีทั้งคู่นะผมลื่นไหลเล่นเกมในการกดในการ touch ถือว่าดีมากซึ่งพี่ขอยืนยันเลยว่าทั้งคู่เล่นเกมตัว PUBG Mobile ไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมในการ touch ในการอะไรแต่ความร้อนระบายก็คือตัวนี้จะระบายความร้อนดีกว่านิดหน่อยครับเอาถึงว่านิดหน่อยไม่ถึงว่ากับมากระดับ 50% ต่างกันอย่างนี้ครับแต่ก็ถือว่ามันก็ไม่พี่สำหรับพี่ความรู้สึกจริงๆจากผู้ใช้อ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันนอกจากว่าเราต้องการ CPU ที่มันแรงขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ตัวที่มันมี 5G แค่นั้นครับสำหรับพี่มันไม่ได้แตกต่างกันอันนี้พูดถึงความรู้สึกจากใจจริงที่รีวิวสินค้าเลยทั้งคู่นี้ในราคาตัวนี้พี่ซื้อมา 4,000 กว่าบาทตัวนี้ในราคาเรทไม่เกิน 7,000 เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าจะเอารุ่นไหนครับส่วนตัวพี่ว่าตัว 4G ก็แอบคุ้มกว่านะครับผมในการใช้งานในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยแหละ นี่ครับความลื่นไหลมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับบอกเลยลื่นไหลนี่มันแบบ ระบบเสียงนี่แบบมันไม่ได้แบบอะไรแบบนี่ครับในการทัชในการกดเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บมันแบบ มันก็ดีแบบทั้งคู่ครับผมในการกดในการอะไรเห็นไหมมันก็ลื่นไหลเหมือนกันนะครับในเกม PUBG ซึ่งบอกเลยว่าในการทัชที่พีเล่นมามันไม่ได้แตกต่างกันนะผมกับเกมตัวนี้ นี่เห็นไหมต่อไปนะผม Genshin Impact นี้ขอพูดถึงเลยว่าถ้าความเร็วนะครับผมในการเล่นก็ตัว Dimensity จะเร็วกว่าเหมือนกันครับในระยะสำคัญมันอยู่ที่ประมาณ 10-20% มันไม่ได้มากมายครับในการเปิดสูงสุดก็เปิดได้เหมือนกันแต่พี่แนะนำว่าให้เปิดแบบประมาณแบบไม่ต้องสูงมากครับเปิดต่ำๆเปิดกลางๆที่ค่า default เขามาให้ครับเดี๋ยวพี่จะขอกดเข้าเกมเลยพร้อมๆกันเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับมันก็จะมี game mode ให้เราเรียบร้อยครับในการเข้าเห็นไหมว่าตัวนี้ครับจะเข้าเร็วกว่านิดหน่อยเอาจริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันเพราะว่ามีบางทีครับมือพีมันอาจจะมีการกดที่ไม่พร้อมกันแต่การเข้าเกมมาดูว่าตัวไหนเข้าเกมเห็นไหมครับว่าในการเข้าเกมตัวนี้จะเข้าเกมแบบ แบบเร็วกว่าแต่ในการปรับนะครับปรับได้สูงสุดเหมือนกันกราฟิกสีสันของหน้าจอแทบจะเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยในการทำงานนะครับบอกเลยว่าในการปรับสูงสุดในการทัชแนะนำว่าในการเล่นเกมตัวนี้ครับผมเก็บชิมแบบปรับต่ำๆปรับกลางๆทั้งคู่เหมือนกันเลยครับ CPU ทำงานประมวลผลใกล้เคียงกันดังนั้นอย่าปรับเป็นสูงสุดความร้อนมันก็ระบายพอๆกันครับเพราะว่าวัสดุตัวนี้มันก็ทำงานใกล้เคียงกันครับในการออกแบบในการดีไซน์แต่ความร้อนตัว CPU ตัวนี้จะจัดการได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับต่อไปครับ Free Fire Map ปรับได้เป็นสูงสุดนะครับก็คือขั้นสูงสุดบอกเลยว่าในการทัชในการกด skin ในการใช้งานต่างๆซึ่งมันโอเคมากในการกดในการทัชตั้งแต่ใช้งานมาบอกเลยว่าในการเล่นเกมคือมันโอเคมากในการใช้งานทั้ง2ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น2ตัวที่จบครบกับราคาที่จับต้องได้และราคาที่มันคุ้มมากครับผมในการใช้งานตัวนี้ นี่ครับก็สามารถปรับได้ครับผมตัวนี้ปรับเป็นเห็นไหมว่าในการเข้าเกมตัวนี้จะเข้าเกมเร็วกว่านิดหน่อยบางทีมือก็จะกดไม่พร้อมกันเนาะของพี่ก็ขออภัยด้วยนี่ครับมาดูแล้วผมเรื่องกราฟิกเห็นไหมครับ กราฟิกตัวนี้ปรับเป็นคำว่า max ได้ นี่ครับปรับเป็นขั้นสูงปรับเป็นเปิด Ocean พี่ก็เปิดนะผมในการทำงานก็ถือว่ากราฟิกมันก็เหลือๆมากในการทำงานตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูเลย นี่ครับ นี่ครับมาดูว่าตัวนี้มันเป็นไงบ้างกราฟิก นี่ครับขั้นสูงก็สามารถปรับได้เหมือนกันครับบอกเลยว่าความลื่นไหลแทบจะไม่ได้แตกต่างกันในการทำงานนี่ครับเห็นไหมว่ามันปรับได้เหมือนกันนะครับผมในการทำงานตัวนี้นี่ปรับมองต่างบอกว่าในการทัชในการกดแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยกับ2ตัวนี้เล่นเกมบอกเลยว่าทั้งคู่จัดสรรทรัพยากรของเครื่องคือดีในการจับในการกดเรื่องเสียงเรื่อง balance แสงครับก็คือดีมากการกดการ touch 2นิ้วกดมันก็กดดีมากทั้งคู่ครับในการทำงานบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมแล้วพีชอบมากครับในการเล่นเกมกับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือเล่นเกมแล้วมันในการตอบสนองคือดีจริง บอกเลยว่ามันดีจริงครับในการทำงานตัวนี้เห็นว่าแรมตัวนี้ 8 GB ครับเหมือนกันครับแรมกับรอมเหมือนกันทุกอย่างครับผมในการเข้าเกมก็ถือว่าทำงานได้อย่างแบบมันก็กดค้างได้อะมันอยู่ในระดับที่มันแบบพี่ชอบมากกับการเล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพของการทำงานตัวนี้คือมันโอเคมาก เป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบมากครับผมในการทำงานตัวนี้บอกเลย นี่เห็นไหมว่าในการกดในการทัชซึ่งมันโอเคมากในการทำงานสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปนะผมในการรีวิวในการเล่นเกมที่พี่เล่นมาประสบการณ์โดยตรงครับพี่ก็พูดจากใจจริงว่า2ตัวนี้ CPU กับตัว GPU พี่มองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายลำโพง2ตัวแบตเหมือนกัน fast charge 15 วัตต์เล่นเกมก็ส่วนต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันเหมือนมากมายอะไรครับในการกดในการ touch gyroscope ทุกอย่างมันเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ